หัวข้อนี้มาดูเรื่องของการเปลี่ยนนะครับ Page Style ให้ต่างกัน แต่การนับหน้านั้นให้นับต่อกันนะครับ วิธีการนั้นเราต้องสร้าง Page Style ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยลองมาดูนะครับ ผมจะกดปุ่ม F11 ที่คีย์บอร์ดครับนะครับ เพื่อที่จะเปิดรูปแบบและการจัดรูปแบบขึ้นมานะครับ จะมีตัวเลือก 2 อันนะครับ ก็คือ Cell Style อันแรก แล้วก็อันที่ 2 ตรงนี้จะเป็น Page Style นะครับ เราสามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็คลิกที่ใหม่ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะสร้างสไตล์ขึ้นมา แต่ตรงนี้ผมสร้างไว้แล้ว 2 อันนะครับ ก็คือส่วนตัวนะครับ แล้วก็แบบเป็นทางการ ในกรณีที่เราจะกำหนดนะครับ รูปแบบการทำงานให้แตกต่างกันนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้อยู่แล้ว แต่ถ้าจะทำให้หน้านั้นต่อกันนะครับ ให้คลิกขวาที่แต่ละอันที่ต้องการครับ แล้วก็คลิกที่เปลี่ยนแปลง และมาที่ชีตนะครับ หรือว่าแผ่นงาน จะมีการเลือกนะครับ mark ไว้ที่เลขหน้าแรกตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเช็คถูกตรงนี้ออกไปครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มตกลง จากนั้นนะครับที่อีกอันหนึงก็คือทางการนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกเปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ออกไป แล้วก็ตกลง ถ้าเรามีสไตล์อยู่หลาย ๆ แบบก็ใช้วิธีการนี้นะครับ เวลาเราจัดการชิ้นงานขึ้นมานั้น การนับหน้านั้นก็จะนับต่อกัน ก็ลองนำเอาการปรับตรงนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานดูครับสำหรับการเปลี่ยน Page Style ให้ต่างกัน แต่ว่านับหน้าต่อกันครับ